Hellcat.
สวัสดีนะครับ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้ว เราจะมาลองกล่องไฟกันนะครับ กล่องไฟเรา ที่จริงมันลองเสร็จหมดแล้วนะ แต่ว่า มีปัญหา ทางเทคนิคอย่างคลิปที่แล้วที่ว่านะครับ ก็เลยต้องลองใหม่ ที่จริงมันลองแบบติดขับได้ให้ดูเลย แต่ว่าคาบูขายไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ลองแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้กล่องติดรถนะ เห็นไหม ปลั๊กเดิมกล่องติดรถมาลองดู เห็นไหม ไฟมานะครับ โอ้ย ขาตั้งมันอันนั้นนะครับ ไฟมา กล่องติดรถไฟมา ทีนี้ก็ต้องถอดเปลี่ยนกล่อง ลำบากตรงนี้อะไร เอากล่องไปไหน เอามากล่องที่มีตำหนินะครับตำหนิกรอบด้านหลังแตก แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะมาลองให้ดู นะครับกล่องที่มีตำหนิ ลองให้ดูเลยว่าไฟมาแน่นอน ไฟมาชัดเจนครับ ใช้งานได้นะ ถอดต่อเลย โอเค ต่อละเอาไว้ตรงอื่นก่อนเอาไว้นี่ก็ได้เขาจะว่าเราตัดต่อ เปลี่ยนต่อกึ๊บ กึ๊บ มาครับ ไฟมาปกติ ทั้ง3ใบนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ก็ขายทุกใบนะครับ ใครที่ชอบชิ้นไหนก็ถามได้ ใช้งานได้แน่นอนรับประกันนะครับ ก็ถ่ายให้ดูว่าไฟออกทุกกล่อง มีกล่องมีตำหนิยังไฟออกเลยนะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปขายอะไรใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณครับ